เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นำผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร วิทยาลัยเสนาธิการทหาร วิทยาลัยการทัพบก วิทยาลัยการทัพเรือ วิทยาลัยการทัพอากาศ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก โรงเรียนเสนาธิการทหารเรือ และโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานปริญญาบัตร วุฒิบัตร ประกาศนียบัตร และเข็มวิทยาฐานะ รวม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง คน สถาบันการศึกษาทางการทหารชั้นสูงเป็นสถาบันการศึกษาหลักของกองทัพบกที่มีความมุ่งหมายให้นักศึกษาได้เพิ่มพูนความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในวิทยาการสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติเพื่อให้สามารถประเมินและกำหนดยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ทหารอำนวยการปฏิบัติการร่วมและสามารถปฏิบัติหน้าที่ในทหารฝ่ายเสนาธิการของกองทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ปัจจุบัน วิทยาการและสถานการณ์ต่างๆมีความเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าไป อย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับ ศัพท์วิทยาการเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคง และสถานการณ์ที่สัมพันธ์เกี่ยวข้อง ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารระดับสูงของหน่วยต่างๆทั้ง ทหารและพลเรือน ควรจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ และติดตามให้เท่ากันอยู่เสมอ ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความชื่นชมกับ ทุกท่าน ที่ได้ มาเข้ารับการศึกษาอบรมเป็นพิเศษในหลักสูตรต่างๆนี้ และหวังว่าท่านจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการปฏิบัติงาน ให้ประสานส่งเสริมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเสริมสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมืองของเราสืบไป
เวลา แปดนาฬิกาสองนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เพื่อรับทราบและพิจารณาผลการดำเนินงาน ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแผนการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการดำเนินงานที่สำคัญอาทิ การนำผลงานวิจัยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ สาม มิติ แบบเคลื่อนย้ายได้ หรือโมบิสแกน ซึ่งพัฒนาและสร้างขึ้นในประเทศไทย ไปช่วยวางแผนการผ่าตัดคนไข้ปากแหว่งเพดานโหว่ นำระบบผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์และระบบสื่อสารอินเทอร์เน็ต ไปใช้ประโยชน์ด้านการเรียนการสอน และพัฒนาคุณภาพชีวิต อนุรักษ์วัฒนธรรมและความหลากหลายทางชีวภาพ ในโรงเรียนตชด ในถิ่นทุรกันดารบริเวณพื้นที่ชายขอบจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรสะอาดปราศจากมลพิษให้แก่โรงเรียนตชด บ้านเทพภูเงิน อำเภอน้ำสม จังหวัดอุดรธานีและชุมชนใกล้เคียง ที่ประสบปัญหาแหล่งน้ำดิบปนเปื้อน มลพิษของสารเคมีกำจัดศัตรูพืช ช่วยเหลือคนพิการให้ดำรงชีวิตได้อย่างอิสระ พัฒนาเยาวชนในชนบท เรือนจำ สถานพินิจ ให้มีทักษะด้านคอมพิวเตอร์และ coding นำไปใช้ศึกษาต่อประกอบอาชีพได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการและกิจกรรมของมูลนิธิกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัย แม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสามคน พระราชทานรางวัลเชิดชูเกียรติตุงทองคำหนึ่งคน แก่ผู้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการศึกษาด้านพยาบาลศาสตร์ พร้อมพัฒนาสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมาอย่างต่อเนื่อง และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรีรวม สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเปิดสอน หกสิบเจ็ด หลักสูตรใน สิบห้า สำนักวิชา จัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก และใช้ภาษาจีนเป็นภาษาที่สอง ทำให้บัณฑิตมีทักษะและความสามารถที่โดดเด่น โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตทั้งหลายต่างก็สำเร็จการศึกษาสมกับที่ได้ตั้งใจภาคเพียรมาโดยตลอดแล้ว ต่อไปก็ถึงวาระที่จะต้องออกไปทำงาน และดำเนินชีวิตในสังคมร่วมกับผู้อื่น การที่จะดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้ผลสำเร็จที่ดีที่เจริญได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยความคิดที่ดีที่ถูกต้องเป็นพื้นฐาน ในเรื่องนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระบรมราโชวาทไว้ความว่า ความคิดนั้นสำคัญมากถือได้ว่าเป็นแม่บทใหญ่ของคำพูดและการกระทำทั้งปวง กล่าวคือถ้าคนเราคิดดีคิดถูกต้องทั้งตามหลักวิชาและคุณธรรมคำพูดและการกระทำที่เป็นไปในทางที่ดีที่เจริญแต่ถ้าคิดไม่ดีไม่ถูกต้องคำพูดและการกระทำก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายเสื่อมเสียทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมได้ด้วยเหตุผลนี้ก่อนที่บุคคลจะพูดจะทำสิ่งใดจำเป็นต้องหยุดคิดเสียก่อนว่ากิจที่จะทำคำที่จะพูดนั้นผิดหรือถูกเป็นคุณประโยชน์หรือเป็นโทษเสียหายเป็นสิ่งที่ควรพูดควรกระทำหรือควรงดเว้นเมื่อคิดพิจารณาได้ดังนี้ก็จะสามารถยับยั้งคำพูดที่ไม่สมควรหยุดยั้งการกระทำที่ไม่ถูกต้อง พูดและทำในสิ่งที่จะสำเร็จผลเป็นคุณเป็นประโยชน์และเป็นความเจริญจึงขอให้บัณฑิตทุกคนน้อมนำพระบรมราโชวาทนี้ที่ได้เชิญมาไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานสืบไป เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเททองหล่อพระรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกประทับคู่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณ มณฑลพิธีลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงโดยมูลนิธิหนึ่งร้อยปีสมเด็จพระศรีนครินทร์สนับสนุนการจัดสร้างพระราชานุสาวรีย์สร้างด้วยวัสดุซิลิคอนบรอนซ์ขนาดสองเท่าของพระองค์จริงเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผู้ทรงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของบุคลากรทางการแพทย์และผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงตลอดจนสืบสานพระราชปณิธานด้านการแพทย์และการสาธารณสุขให้มีความเจริญก้าวหน้าและทัดเทียมนานาประเทศพระรูปนี้จะประดิษฐานณบริเวณด้านหน้าอาคารโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารวันชัยสิริธนะมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงทอดพระเนตรนิทรรศการดิจิทัลรวมศาสตร์ศิลป์รับมือภัยพิบัติสู่ชุมชนยั่งยืนนำเสนอแนวทางการจัดการภัยพิบัติจากอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในจังหวัดเชียงรายผ่านเทคโนโลยีทันสมัยประกอบด้วย Motion Graphic เว็บแอปพลิเคชันและเทคโนโลยีเสมือนจริงหรือ วี อาร์ อาทิ การสาธิตเว็บแอปพลิเคชัน disaster dot m f u dot a c dot t h ที่พัฒนาขึ้นเพื่อรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลภัยพิบัติโดยเฉพาะอุทกภัยโดยเก็บข้อมูลภาพและข้อความจากภาคีเครือข่ายนำมาประมวลผลเป็นแผนที่อุทกภัยตามเวลาจริงแสดงข้อมูลพื้นที่พักพิงและเส้นทางที่ไม่สามารถสัญจรได้ซึ่งมีผู้ใช้งานหลายหมื่นคนในช่วงเกิดเหตุอุทกภัยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูลโบราณสถานด้วย วี อาร์ เชียงแสนโครงการอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงแสนด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริงได้ทำการสำรวจและเก็บข้อมูลโบราณสถานที่สำคัญในเขตเมืองเชียงแสนกว่า สามสิบ วัดใช้เทคโนโลยีการสแกนวัตถุสามมิติความละเอียดสูงและได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้ใช้งานกว่า ห้าร้อย คนการนำเสนอแนวทางการบริหารจัดการเพื่อรับมือกับภัยพิบัติแบ่งเป็น สาม ด้านหลักได้แก่ด้านป้องกันภัยพิบัติมุ่งเน้นการพัฒนาระบบสารสนเทศจัดทำคู่มือการเตรียมความพร้อมการบริหารจัดการความเสี่ยงและพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินด้านบรรเทาภัยพิบัติให้ความสำคัญกับการจัดตั้งศูนย์อำนวยการและการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในภาวะฉุกเฉินการดูแลสุขภาพเปิดศูนย์พักพิงบูรณาการความช่วยเหลือและฟื้นฟูหลังภัยพิบัติที่ครอบคลุมทั้งในมิติสุขภาวะสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับนักศึกษาจากวงดนตรีประจำมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงหรือ เอ็ม เอฟ ยู Band ร่วมขับร้องเพลงนางรีรัตนาถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีวันนี้ที่พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและพระไตรไปถวายแด่พระราชาคณะมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์จำนวนแปดรูปในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยมีพระราชคณะที่ได้รับพระราชทานเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ดังนี้ พระศรีวชิรวาทีฉัตรชัยสุฉัตตชโยเป็นพระราชคณะชั้นราชที่พระราชวชิรญาณเมธีตรีปิฎกบัณฑิตยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีด้านวิชาการและพัฒนาคุณภาพมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระศรีวิญญาภรณ์สายรุ้งอินทาวุโธเป็นพระราชคณะชั้นราชที่พระราชวินัยวชิระเมธีตรีปิฎกวราลงกรณ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดอาวุธวิกสิตารามกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีด้านกิจการคณะสงฆ์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระสุทธิสารเมธีชัยยันจัตตาลโยเป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชสุทธิวชิระเมธีตรีปิฎกคุณาภรณ์ยติคณิสรบวรสังฆารามขามวาสีสถิตณวัดบูรณสิริมาตยารามกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปปัจจุบันเป็นคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูประหลัดสุวัฒนสัจคุณธีรวิทย์ฉันทวิชโชเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระวัฒนวชิระเมธีสถิตณวัดราชาธิวาสกรุงเทพมหานครปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีด้านสื่อสารองค์กรและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูสุตตาภิรมย์เตชินอินทเตโชเป็นพระราชคณะชั้นสามัญที่พระชินวงศ์สวชิระเวทีสถิตณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานครปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีด้านแผนพัฒนาและพันธกิจสากลมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูสุนทรมหาเจติยานุรักษ์จิตติชัยจิตติชโยเป็นพระราชคณะชั้นสามัญที่พระสุนทรวชิระเมธีสถิตณวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีวิทยาเขตล้านนามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูธรรมาภิสมัยสมัยผาสุโกเป็นพระราชคณะชั้นสามัญที่พระพุทธิวชิระเมธีสถิตณวัดศรีจันทร์จังหวัดขอนแก่นปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการอีสานรักษาการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูวินัยทรเจริญทันตจิตโตเป็นพระราชคณะชั้นสามัญที่พระอุดมวชิระเมธีสถิตณวัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีปัจจุบันเป็นคณบดีคณะศาสนาและปรัชญามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่เอกสุรยานีสีบะตำแหน่งลูกแถวกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอกระเพาะที่สิบสองซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายติดตั้งระเบิดท้ายรถยนต์ซึ่งมีนายหมู่เอกสุรยานีสีบะเป็นผู้ขับรถยนต์คันดังกล่าวเหตุเกิดบริเวณสามแยกบ้านจอกกระเพาะหมู่ที่สองตำบลกระรูบีอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ที่โรงเรียนบ้านกุดโจดอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ออกหน่วยให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขแก่ประชาชนสนองพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้วยทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยและความเป็นอยู่ของราษฎรโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ยากไร้ให้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาสุขภาพที่ได้มาตรฐานอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงโดยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปด้านทันตกรรมและด้านการแพทย์แผนไทยโดยวันนี้มีผู้ป่วยส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา ยี่สิบสี่ คน พร้อมกันนี้ได้มอบกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทาน สามร้อย ใบแก่ประชาชนและมอบกระเป๋านักเรียนพระราชทาน สองร้อยหกสิบเอ็ด ใบแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านกุดโจดและโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง จากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมบ้านและมอบกระเป๋ายาพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดเตียง สาม คน สร้างความปลื้มปิติแก่ประชาชนผู้เข้ารับบริการรวมถึงผู้ป่วยและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้